สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะบ้านเธอก็บ้านฉันในวันนี้เราจะพูดกันว่าด้วยเรื่องของการศึกษานะคะการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตค่ะทุกวันนี้เราจะเห็นว่าการศึกษาในระบบอาจจะไม่ใช่คำตอบและสู่สำเร็จเสมอไปนะคะหลายๆที่หลายๆแห่งหลายๆบ้านเลือกที่จะมีการศึกษาที่เป็นแบบแผนของตัวเองค่ะในวันนี้บ้านเธอก็บ้านฉันเราอยู่กันที่บ้านแห่งหนึ่งค่ะบ้านที่กรุงเทพครอบครัวของชนชั้นกลางที่เลือกที่จะมีการจัดการศึกษาให้กับลูกๆของตัวเองเรียกได้ว่าเป็นแบบโฮมสคูลนะคะเราอยู่กันที่นี่และครอบครัวนี้พร้อมที่จะพบกับเราแล้วค่ะไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะแนะนำคุณผู้ชมให้รู้จักกับพี่เคนนะคะหรือว่าพี่ชัชรัตน์ปลั่งพงพันธ์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวค่ะที่เลือกที่จะจัดการศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่าโฮมสคูลให้กับที่บ้านนะคะ เรามาถึงเวลาประมาณ สิบโมงเช้าค่ะเวลาประมาณนี้ถ้าเป็นเด็กทั่วๆไปก็คงจะกำลังหัดเรียนเขียนอ่านกันอยู่ในห้องเรียนนะคะน้องชิงชิงหรือเด็กหญิงทิติภาวัยสิบขวบกับน้องอิงอิงเด็กหญิงทยาภาปลั่งพงพันธ์วัยเจ็ดขวบสองพี่น้องยังคงเรียนและเล่นอยู่ในบ้าน เป็นการเรียนหนังสือที่บ้านที่เรียกว่าโฮมสคูลค่ะ คุณแม่ซึ่งเป็นครูไปด้วยในตัวเล่าว่าจุดเริ่มต้นที่ตัดสินใจให้ลูกเรียนแบบโฮมสคูลเพราะทนเห็นลูกร้องไห้อย่างเป็นทุกข์ในวันที่ส่งไปโรงเรียนเป็นครั้งแรกไม่ได้ แม้ว่าพ่อแม่คนอื่นๆจะรู้สึกว่านั่นเป็นเรื่องปกติก็ตาม
ก็จริงๆเราก็เหมือนทั่วๆไปคือเอาลูกไปเข้าโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในย่านนี้ที่เราคิดว่าเราเลือกแล้วเราก็ไปดูทุกโรงเรียนเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียจนเราคิดว่าโรงเรียนนี้แหละดีที่สุด
ค่ะ
แต่พอเข้าไปปุ๊บลูกไม่มีความสุขนะคะ
คือลูกไปโรงเรียนวันแรกร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยไหมคะเหมือน
เราก็ใช้เกณฑ์ใช่ ก็ร้องทุกวัน <laughs> ค่ะ
ร้องทุกวันเหมือนเด็กอื่นๆ
ร้องทุกวันอืมเขาก็จะบอกอาม่าไม่รักหนูแล้วหรอ
อืม
เขาก็จะพูดเก่งตั้งแต่ตั้งแต่ขวบกว่าสองขวบอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เราก็จะแบบว่าเซนซิทีฟใจสลาย
เชื่อว่าเป็นความรู้สึกร่วมของพ่อแม่ทุกคนแต่ว่าพ่อแม่ทุกคนก็อาจจะถูกโรงเรียนปลอบใจว่าเด็กทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวน้องเขาก็ชินไปเองแล้วก็หลอกล่อให้เด็กอยู่โรงเรียนจนได้
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่คุณแม่ก็โดน ค่ะ ใช่แล้วจริงๆเด็กก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคุณแม่คิดว่าเขายอมจำนน
อืมเพราะไม่มีทางเลือก
ซึ่งเราไม่อยากให้ใช่เราไม่อยากจะร้องไปทำไมทุกวันทุกวันถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ซึ่งก็คุณแม่ก็พร้อมอย่างที่ที่เราคุยกันว่า คุณแม่ก็ลาออกมาตั้งแต่คลอดเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งใจจะเลี้ยงลูกเต็มเวลาอืม
ใช่ ในเมื่อเมื่อเขาไม่มีความสุขตรงนี้คุณแม่ก็ลองดูทางเลือกอื่นว่าจะทำยังไงได้บ้าง
ตารางเรียนและวิชาที่เรียนกันที่บ้านเป็นสิ่งที่กำหนดกันขึ้นมาเอง ทั้งวิชาการและกิจกรรมเสริม การเล่านิทานเป็นวิธีทำให้เด็กๆเรียนรู้การอ่านเขียนอย่างเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษค่ะ น้องชิงชิงและน้องอิงอิงจะถนัดพูดภาษาอังกฤษสื่อสารกันเองมากกว่าภาษาไทยเสียอีก เพราะคุณแม่เลือกใช้สื่อในการสอนภาษาอังกฤษ ซึ่งมีความพร้อมมากกว่า ก็จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยเขาใช้ภาษาอังกฤษกันเองเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ก็เหมือนเคยคุยกับนักวิชาการบอกจริงๆแล้วภาษาอังกฤษง่ายกว่าภาษาไทยค่ะ และเพียงว่าสื่อสื่อที่เขาเจอเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษเยอะอะค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าหนังหนังการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เป็นความตั้งใจของคุณแม่ด้วยไหมคะว่าให้เขาเรียนรู้ผ่านภาษาอังกฤษมาตั้งแต่แรก
จริงจริงไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเป็นเหมือนไปตามน้ำอะค่ะ
อืม
ว่าสื่อมันมีมาแล้วสื่อมันใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือสื่อภาษาอังกฤษในเรื่องของการเรียนรู้อาจจะแลดูน่าสนใจกว่าสื่อภาษาไทยในบ้านเราใช่ไหมคะก็เลยเริ่มต้นจากอย่างนั้นมา
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็เลยพูดภาษาอังกฤษกันได้
ค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นเด็กโรงเรียนนานาชาติไปเลย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่น้องเขาเวลาพูดคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยเขาใช้ภาษาไทยได้ด้วย
ใช่ค่ะใช้ได้ได้ดีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ และอย่างการเรียนภาษาเนี่ยค่ะ คุณแม่เองก็มีส่วนในการช่วยเยอะไหมคะ
ไม่ค่ะจะเสริมเท่านั้นเอง
อืม
หนังสือเขาหนังสือเนี่ยช่วยเยอะในเรื่องของคำศัพท์ที่เขาต่อเติมเพิ่มขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ เรื่องการเรียนการอ่านเขียนเนี่ยต้องสอนเอ่อเหมือนกับในระบบไหมคะ
ไม่เลยค่ะคุณแม่ก็อ่านให้เขาฟังเยอะมากตั้งแต่อยู่ในท้อง
อืม อ๋อค่ะ
ก็อ่านอ่านคุณยายยังบอกว่าเขาจะรู้เรื่องเหรอ
อืม
บอกก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้เรื่องก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เน้นนิทานทั่วไปนิทานคลาสสิกอะไรก็อ่านไม่ได้ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นนิทานที่แบบเขาทำง่ายๆน้อยๆอะไรแบบที่เขาชอบบอกกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กเขาก็ใช่เด็กเขาซึมซับเรื่องราวมากกว่า
ก็ไม่จำเป็นอืม ค่ะ
มันไปกระทบข้างในมากกว่าอะไรเงี้ยคุณแม่ก็จะจะเน้นข้างในมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเรื่องราวที่สวยงามนิทานคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราไม่ไม่จำเป็นต้องไปเน้นหาที่เพื่อที่ว่าจะให้เขาอ่านออกเขียนได้ไม่
อืม
แล้วสักวันหนึ่งเขาก็จะได้เองค่ะ
ค่ะฟังดูเหมือนการสอนให้มันเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะสื่อเรื่องราวบอกเรื่องราว
ใช่ ค่ะ
เพราะภาษาเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของการสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ ใช่
พยายามคุยให้เขาฟัง อ่านให้เขาฟัง เขาก็จะซึมซับไปได้เอง
ใช่
ขณะเดียวกันอีกบ้านหนึ่งที่รัฐกาลันตัน ที่นั่นไม่เพียงสอนภาษาไทยให้กับเด็กไทยที่อยู่ในมาเลเซียเท่านั้น แต่ยังปลูกฝังหลักศาสนาและจริยธรรมให้กับเด็กๆด้วย ติดตามรายงานจากรายการดีสลาตันณแดนใต้ค่ะ
ภูมิใจมากครับผมผมภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นคนไทย ได้ได้เรียนในได้เรียนภาษาไทยนี้ และผมจะพยายามสืบทอดสืบทอดเอกลักษณ์ของไทยนี้ไปจนผมสิ้นชีวิตไปครับ
คนไทยเราถึงแม้ถือสัญชาติอื่น แต่สำนึกความเป็นไทยยังคงดำรงอยู่ในวิถีชีวิตความเป็นไทยไว้เต็มเปี่ยม เช่นเช่นชุมชนคนไทยในประเทศมาเลเซียที่ยังคงมีวิถีความเป็นอยู่แบบไทยๆ สืบสานประเพณี วัฒนธรรม และศาสนาที่สะท้อนอัตลักษณ์ของคนไทยในแผ่นดินแม่
คือเราถือว่าเราเป็นคนไทยส่วนหนึ่ง คือการที่เรามีการสอนธรรมะในวัดคือเพื่อจะ ให้เด็กได้รู้ เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็เกี่ยวกับธรรมะ เพราะทางโรงเรียนรัฐบาลไม่มีการสอนเรื่อง ธรรมะ
ชุมชนคนไทยในมาเลเซียที่ยังคงพูดภาษาไทยอย่างชัดเจน และใช้ภาษาไทยกันในชีวิตประจำวัน ผ่านโรงเรียนสอนภาษาไทยของวัดไทยในมาเลเซีย โดยมีพระภิกษุสงฆ์และอาสาสมัครคนไทยในมาเลเซียเป็นผู้สอน
คือถ้าเกี่ยวกับภาษาไทยก็จะสอน เฉพาะวันศุกร์วันเสาร์ แล้วก็ช่วงวัดช่วงโรงเรียนรัฐบาลปิดเทอม สอน มานานมากแล้วแต่ที่สอนเป็นระบบก็ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดปีคือเรามีการตั้ง ศูนย์การเรียนการสอนภาษาไทยขึ้น
โรงเรียนสอนภาษาไทยวัดพิกุลทองวราราม รัฐกาลันตัน ประเทศมาเลเซีย เป็นหนึ่งในหลายโรงเรียนวัดในประเทศมาเลเซีย ที่มีการสอนภาษาไทยให้กับเด็กๆ เชื้อสายไทยในมาเลเซีย พร้อมทั้งซึมซับวิถีศาสนาและประเพณีวัฒนธรรมของไทย
หนูรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ดีสำหรับหนูนะ ทำให้เราได้รู้ประวัติ ของไทย พระพุทธศาสนา วัฒนธรรม
เพราะมันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับภาษาอื่นนะครับ ภาษาไทยนี่มันมี จุดเด่นตรงที่ มัน ยาก อักษรมันต้องเยอะ พออ่านอะไร พออ่านอะไรออกก็อะไร คำคำสักคำมันละเอียดอ่อน ไพเราะ ฟังแล้ว ชื่นหูครับ
การได้อ่านได้เขียนภาษาไทย นอกเหนือจากการพูดสื่อสารกับชุมชนคนไทยในมาเลเซีย คือเสน่ห์ของภาษาไทยที่ดึงดูดใจให้เด็กและเยาวชนมาเลเซียเชื้อสายไทย ได้เข้ามาเรียนภาษาไทยที่โรงเรียนสอนภาษาไทยวัดพิกุลทองวราราม เพิ่มมากขึ้นทุกปี
คือจะเป็นกลุ่มเยาวชนแถวแถวหมู่บ้าน มาเรียนมาเรียนเพื่อ สำหรับเด็กนี้ บางคนก็มาจาก ตัวเมืองด้วย เพราะตอนตอนนี้เด็กพ่อแม่เด็กก็เล็งเห็นถึง ประโยชน์ของการเรียนการสอนภาษาไทยครับ คือจะใช้ระบบ แบบ รุ่น พี่สอนน้องไปเรื่อยๆ คือ รุ่นพี่จบแล้วก็จะเข้ามาสอนสอนผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ เพราะรุ่นพี่นี้จะต้อง จะต้องไปเรียน ต่อหรือว่าไปทำงาน
ผมก็แนะนำเพื่อนๆที่เป็นคนมาลายูมา เรียน มา ชวนมาเรียนภาษาไทย เพราะว่าภาษาไทยนี่เป็น ภาษาหนึ่งของ เป็นภาษาที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ เป็นภาษาที่ค่อนข้างจะ นิยม สำหรับคนไทยเราครับ
การเปิดโอกาสให้ดำรงอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์อย่างสมบูรณ์ในประเทศมาเลเซีย คือภาพสะท้อนของวิถีชีวิต ประเพณี และวัฒนธรรมความเป็นไทย ที่สะท้อนผ่านการเล่าเรียนภาษาไทยของเด็กและเยาวชนเชื้อสายไทย แม้มีพรมแดนขวางกั้น แต่หัวใจไทยยังคงถูกยึดโยงไว้กับแผ่นดินแม่
วัฒนธรรมของคนรัฐกลันตันเนี่ยจะอยู่เหมือนกับสามจังหวัดมากค่ะทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินแล้วก็ความเป็นอยู่เหมือน ลักษณะการดำเนินชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ประจำวันคือจะพูดภาษาก็เหมือนกันค่ะแล้วก็อาหารการกินก็เหมือนกัน แล้วก็ อะไรอย่างการแต่งกายอะไรก็เหมือนกันและเขาก็จะไม่แบ่งแยกว่าเธอเป็นคนไทยท่านเป็นมุสลิมศาสนาต่างกันเราต้องแยกกันเขาก็จะอยู่รวมกันแบบไม่มีการแบ่งแยกอะค่ะ คือเขาจะแบบยอมรับมากกว่าที่คนไทย คนไทยพุทธกับคนมุสลิมถ้าสามจังหวัดนี่คือค่อนข้างจะแบ่งแยกชัดเจนหรือเปล่าคิดว่านะเป็นความคิดส่วนตัวค่ะ
แม้จะไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แต่ความเป็นไทยก็ยังข้ามพรมแดนไปให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ ส่วนเด็กๆที่บ้านนี้ การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดเฉพาะเรื่องของไทยเท่านั้นนะคะ ภาษาสากลอย่างดนตรีก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนที่บ้านด้วย อืมค่ะคุณแม่ให้ความสำคัญกับการเรียนดนตรีของลูกด้วยค่ะอันนี้มีเหตุผลอะไรรองรับไหมคะเพราะว่าหลายๆครอบครัวก็ให้ความสำคัญแต่ว่าเรียนเป็นเหมือนเป็นงานอดิเรกเนาะเสาร์อาทิตย์ก็พาลูกไปเรียนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม เพราะว่าคิดคิดว่าดนตรีเนี่ยมันก็เป็นแขนงหนึ่งของศิลปะอะค่ะแล้วก็อยากให้เขาเรียนรู้ศิลปะทุกแขนงอะค่ะ
ค่ะอืม
เพียงแต่ว่าก็ก็นี่ก็ไม่ได้บังคับนะคะอย่างบางถ้าไม่ได้ซ้อมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ตามที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเปิดโลกการเรียนรู้เรื่องอื่นๆที่ไม่แต่เฉพาะวิชาการเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ขณะเดียวกันการเรียนรู้เรื่องของตนเองก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน ขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ไปติดตามเรื่องราวของชนเผ่าปกากยอที่วันนี้ผู้อาวุโสในหมู่บ้านหันมาให้ความสำคัญกับการถ่ายทอดความรู้ของชนเผ่าให้กับเด็กๆในวันเสาร์อาทิตย์เพื่อสืบสานความเป็นปกากยอไปสู่คนรุ่นหลัง รายการทีวีจอเหนือจะพาเราไปติดตามชมค่ะ
โจอาโล เน โน จู เช
เสียงอือทาหรือการท่องบทกลอนจากผู้สูงอายุชนเผ่าปกากยอในหมู่บ้านแม่ขปูอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ ที่ถูกขับขานให้กลุ่มเยาวชนเกยอโพ รับฟังทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทำต่อเนื่องกันมานานกว่าสี่ปี เพื่อสืบสานวิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมของชนเผ่าปกากยอที่เริ่มจะเลือนหายไปตามกาลเวลา
กญอเนี่ยมาจากปากญอโพเนี่ยก็คือเหมือนว่าลูกหลานลูกหลานปากญอเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้สืบทอดความเป็นปากญอไว้ค่ะเด็กเนี่ยก็คือเหมือนว่าแบบมีความกระตือรือร้นแล้วก็สนใจกับการทำงานเนี่ยอย่างแบบ มีกิจกรรมอย่างเช่นเลี้ยงผีผีนาเนี่ยเขาก็เออ จะไปเหมือนว่าอย่าสนใจอ่ะอย่าเห็นอย่า อย่าลองเรียนรู้ด้วยค่ะ
นอกจากการอือทากลุ่มเยาวชนเกยอโพเหล่านี้สามารถเลือกที่จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องราวของชนเผ่าทั้งการอ่านเขียนภาษาปกากยอ ความเชื่อและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติจากชาวบ้านในชุมชนที่มีความเชี่ยวชาญตามแผนที่นำทางที่จัดทำขึ้น ซึ่งเป็นไปด้วยความเต็มใจของทั้งผู้เรียนและผู้สอน
ไม่ได้เรียนเฉพาะบทไทยอย่างเดียวอย่างวันนี้ก็คือไม่ได้เรียนเฉพาะบทไทยอย่างเดียวเดี๋ยวก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ ชื่อลำห้วย เราก็ถามว่าเอ๊ะลำห้วยน้ำที่เราดื่มทุกวันเนี่ยเราใช้ลำห้วยไหนเนี่ยค่ะเขาก็จะรู้ อย่างบางครั้งมันจะแทรกว่าข้าวที่เรากินทุกวันเนี่ยชื่อพันธุ์ข้าวอะไรเนี่ยค่ะมันก็เหมือนว่าแบบได้เรียนรู้หลายอย่าง
การส่งเสริมให้มีการเรียนอัตลักษณ์ของตนเองและสร้างสำนึกความเป็นปกากยอในกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่นอกเหนือจากหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับ ทำให้ชุมชนปกากยอแห่งนี้ประสบความสำเร็จในการรักษาวัฒนธรรมของตนเองเอาไว้ได้
เหมือนกับว่าแบบมันยังมันเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีความเชื่อพิธีกรรมต่างๆเนี่ยตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้วแต่ถ้าเด็ก คือถ้าถ้าในระบบโรงเรียนเนี่ยคือสอนแต่ว่าต้องเรียนภาษาไทยนะต้องเกณฑ์ได้ภาษาไทยเดี๋ยวจะเป็นครูหรือว่าต้องเกณฑ์ได้คณิตศาสตร์เนี่ยอะไรแบบนี้ก็คือสิ่งเหล่านี้มันก็จะสูญหายแล้วก็มันก็จะไม่มีไม่มีในชุมชนอีกต่อไป
เด็กๆที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาชนเผ่าจากคนรุ่นก่อนนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ส่วนน้องชิงชิงและน้องอิงอิงก็เช่นเดียวกันการเรียนอยู่กับบ้านทำให้น้องสองคนนี้ได้ใกล้ชิดกับครอบครัวเสริมสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวด้วยค่ะ
ทุกทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีข้อดีข้อด้อยใช่ไหมคะแต่แล้วขึ้นกับว่าเราให้ความสำคัญกับ อะไรมากกว่ากันในการที่ ถึงข้อด้อยนี่ก็จะเรื่องที่เห็นชัดก็ระเบียบวินัยกับความอ่อนโยนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มารยาทในสังคมอะไรเงี้ยเขาก็จะอ่อนไปนิดนึง
อืม
แล้วก็การที่แบบบางครั้งเนี่ยเขาจะคิดถึงตัวเองมากเกินไปอะค่ะ
อืม
ตอนที่เราออกไปทางออกไปนอกสังคมเนี่ยก็
ค่ะ
เขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องทำอย่างนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันคือการปรับตัวเข้ากับกฎเกณฑ์อะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะอืม
ใช่ ค่ะอย่างมีคนแซงคิวนี่เขาก็แทบจะเข้าไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่
เหรอคะ เหรอคะจริง
อืมเขาก็ทำไมเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาทำอย่างนี้
ๆอ๋อก็จะก็จะไม่ไม่ยอมอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะอืมค่ะอันนี้ก็อาจจะ
อืม ค่ะ อืม ความยืดหยุ่นตรงนั้นก็จะน้อยกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าพ่อแม่หรือว่าหลายๆครอบครัวเริ่มเห็นแนวทางแล้วก็มาจัดระบบการศึกษาแบบนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะคิดว่าเขาควรจะต้องมีอะไรที่ต้องควรคำนึงถึงบ้างคะ
จริงปรับปรับจิตใจตัวเองขั้นแรกอะค่ะ
จิตใจใครพ่อแม่หรือลูกจิตใจพ่อแม่ก่อน
<coughs> จิตใจพ่อแม่ <laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ว่าว่าเราต้องการอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันมันมันใช่สิ่งที่เราต้องการไหมที่ทุกวันนี้พยายามที่จะแสวงหาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเรามีความสุขกับตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าถ้าคิดว่าจะ
ค่ะ
อยากจะทำเนี่ยคิดว่าทุกคนทำได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะจบอะไรมามีอาชีพอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพราะพื้นฐานมันอยู่ที่ที่ความรักและความเข้าใจอะค่ะ
ค่ะแต่เวลาเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดพ่อแม่ยังคงทำงานประจำหรือไม่มีเวลา
ใช่ค่ะ
เต็มที่เนี่ยก็คงทำไม่ได้
ค่ะ
ค่ะอืมแต่ว่าไปแล้วทำให้ดิฉันนึกย้อนไปถึงว่าในสังคมในอดีตเนี่ยลูกก็อยู่ติดกับพ่อแม่เนาะพ่อแม่มีอาชีพอะไรลูกก็มีอาชีพอย่างนั้นก็ช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็เรียนรู้กันไปตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียวนะคะสืบทอดกันไป
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วคุณแม่ตั้งข้อสังเกตว่าเด็กทุกวันนี้มีปัญหามากกว่า
เด็กในอดีต
ในอดีตเพราะว่าไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ย
อื
ตอนเย็นพาเขาไปเดินในหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเจอแต่พี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
พี่เลี้ยงที่พาลูกออกมา
ที่พาลูกเล็กๆถ้าลูกโตก็คือก็อยู่ที่อื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกมา ค่ะ ห้องเรียนของเด็กทั้งสองคนนี้แม้จะอยู่ที่บ้านแต่ถือว่าได้ใช้พื้นที่ภายในบ้านเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างคุ้มค่าครอบคลุมหลายวิชาค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่คุณแม่ชวนเด็กๆทำใช่ไหมคะจัดดอกไม้
ค่ะ ค่ะ
โรแมนติกจังเลย
<chuckles> แต่ดอกไม้เราก็ไม่ไม่ได้ให้รูปแบบเขาว่าต้องแบบสามเหลี่ยมแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขาคิดว่าสวยก็จัดไปวันนี้จริงๆก็หรูนิดนึงซื้อมาบางทีก็เก็บเอาแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ซื้อดอกไม้ที่เราเห็นได้ทั่วๆไปในตลาดเนาะจัดแบบตามอัธยาศัยเพราะนี่คือการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
พื้นที่เล็กๆรอบรั้วบ้านก็ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้และสนุกกับธรรมชาติได้ เช่นเดียวกันค่ะที่ภาคอีสานนักข่าวพลเมืองจะพาไปดูเด็กๆที่นั่นเขาเรียนรู้ธรรมชาติจากพื้นที่ป่าบุงป่าทามค่ะ
บุงท่าม หรือพื้นที่ชุ่มน้ำริมฝั่งแม่น้ำมูล บริเวณเขตตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมถึงในหน้าฝน และสามารถเฮ็ดนาได้ในหน้าแล้ง มีความหลากหลายทางระบบนิเวศทั้งพืชและสัตว์ พร้อมกับเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นที่หาอยู่หากินของชาวบ้านและเด็กน้อยที่อาศัยอยู่โดยรอบ ในวันหยุด เด็กน้อยสินั่งเรือเข้าไปในบุงทาม เพื่อเก็บผักและอาหารพร้อมกับพ่อแม่ โดยแต่ละคนสิมีอุปกรณ์ประจำตัวทั้งเบ็ด เสียม จอบ อาจสิมีข้องไว้ใส่แนวที่หาได้ในบุงทาม น้องแววใช้ชีวิตผูกพันกับพื้นที่ในบุงทามมาตั้งแต่เกิด น้องแววได้เรียนรู้จนสามารถจดจำพืชผักชนิดต่างๆ ที่มีในพื้นที่ทั้งกินได้และกินบ่ได้ อย่างเช่นกระจับ
ค่ะ
ที่มีอยู่ในบุงทามทั้งช่วงหน้าน้ำและหน้าแล้ง เป็นผักที่กินสดหรือสิเอาไปต้มให้สุกก็ได้
เรากินสดๆแบบนี้เหรอ
บางอันก็ต้ม
และอันนี้อ่ะ
ถ้ามันหลาย
แต่ว่าก็กินสดได้เหรอ
จ้ะ
กินจังไดอ่ะ เอา
บางเทื่อก็มีปาด
อันนี้กินข้างในมันเหรอ
จ้ะ
ใส่สีขาวๆอ่ะใส่เบิ่งดูข้างใน
ส่วนแบงค์ก็ได้เรียนรู้วิธีหาปลาหรือใส่เบ็ดในบุงทามจากพ่อ ตั้งแต่การขุดหาไส้เดือน ไปเกี่ยวกับเบ็ด
ไหน
แล้วก็เอาไปปักไว้กระจายนำคันนา
นี่ที่ตัวใหญ่ ตัวนี้ได้จากเบ็ดครับ
นอกจากปักเบ็ด เด็กน้อยก็ได้เรียนรู้ พืชในบุงทามที่ใช้เป็นอาหารหลากหลายชนิด รวมทั้งการจับสัตว์อื่นๆ เช่น กะปอม กบ เขียด แมงทับ จนแทบสิบ่ต้องพึ่งพาอาหารจากภายนอกเลย การหาอยู่หากินจากธรรมชาติตามวิถีชุมชนจากคนในครอบครัว เป็นตัวอย่างที่เฮ็ดให้พวกเขาสามารถเรียนรู้และสนุกสนานจากการได้เห็นและปฏิบัติจริง ถือเป็นโรงเรียนชีวิตอีกแห่งหนึ่งที่เด็กน้อยได้เรียนรู้อย่างมีความสุขจากโรงเรียนบุงคาม อุบลวรรณ ศรีสอย นักข่าวพลเมือง จังหวัดอุบลราชธานี รายงาน
จากการเรียนภาษาไทยในมาเลเซีย การถ่ายทอดความรู้วิถีปกากยอสู่คนรุ่นหลัง กระทั่งการเรียนรู้ธรรมชาติป่าบุ่งป่าทามที่ภาคอีสาน มาจนถึงการจัดการเรียนการสอนด้วยตนเองแบบโฮมสคูล นั่นคือการเชื่อมร้อยความเหมือนความต่าง ในการจัดการศึกษาด้วยตนเองของแต่ละบ้าน ที่แสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้นั้นไม่อาจจำกัดอยู่แต่ในห้องเรียน เราก็จะเห็นนะคะว่าวิธีการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยหรือการศึกษาแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็มีข้อดีมีข้อควรคำนึงถึงเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ได้อย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือความสัมพันธ์ ระหว่างคนในครอบครัว ซึ่งระบบการศึกษาแบบเป็นทางการหรือเป็นรูปแบบสมัยใหม่เนี่ยดึงคนออกจากครอบครัว ดึงคนออกจากชุมชน และก็บ้านของตัวเองนะคะทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้มันกลับคืนมา ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันคิดด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณครอบครัวของพี่เคนมากแล้วก็น้องชิงน้องอิงนะคะ แดดมาแล้วเราไปกันเถอะนะคะ ลาคุณผู้ชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเก็บของเข้าบ้านค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม บ๊ายบาย
ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบเป็นเป็นวิศวกรหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เออคนก็มักว่าคิดว่าเรามีความรู้ระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
อยากจะบอกว่าอย่างชาวนาอะไรเงี้ยเขาเขามีมากกว่าเราอีกค่ะ
อืม
ในเรื่องที่จะให้กับลูกที่จะส่งต่อถึงลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าแบบเขามีองค์ความรู้ครบเลยค่ะเป็นวิถีชีวิตจริงๆด้วยเราต่างหากเนี่ยขาดแคลนนะคะ